พร้อมแล้วก็ roll แรกกันไปเลยตึ้ม roll ที่ 53 ผ่านไปยังเงียบอยู่นะครับผมซ้ำเติมกันไปต่อเลย ยังไงยังไงเฮ้ยมา ไอพี่กูเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผมเติมปุ๊บเข้าปั๊บเติมปั๊บเข้าปุ๊บเติมปุ๊บปั๊บเข้าปั๊บปุ๊บเติมปุ๊บปุ๊บเข้าปุ๊บปั๊บผมแนะนำเป็นนี่เลย CoinKub ถึงชื่อจะมี coin แต่ไม่ต้องคอยนะครับเติมถูกเติมไวบริการดีเสริมดวงได้ทันทีแนะนำเลยครับผม CoinKub คำเตือนการเติมเงินที่ CoinKub ไม่มีความเสี่ยงผู้เติมเงินโปรดยิ้มและรอรับ point นะครับรอรับได้เลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ NAKLAS ไร และวันนี้นะครับผมเราอยู่ในเกม Summoner War Chronicles นะครับอัปเดตทีมมันก่อนเล็กน้อยก่อนจะไปเปิดกาชาในวันนี้นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ด้าแสงมาแล้วปั้นไประดับหนึ่งนะครับส่วนแวมของผมเนี่ยวันนี้แหละเราจะมาเผด็จศึกมันนะครับเพราะว่ามันจะ awake 15 และขาดอีกแค่ 20 เศษเท่านั้นนะครับวันนี้เตรียมมา200 อันแล้วถ้าว่า Accident ที่สุดคือแบบออกมาโผที่แย่ที่สุดผมต้องเปิด200 ใบก่อนตู้จะหมด ผมจะได้แวมมาแต่ว่าถ้าว่าได้ก่อนเราก็จะพอนะครับเพราะว่า skill เราเนี่ยเรียกได้ว่าอัพไม่ได้เต็มหมดแล้วนะครับ5 5 5 4 2นะครับครบหมดทุกอย่างแล้วตัวที่2ที่ผมกำลังปั้นไล่มานะครับตั้งแต่มีเขาชีวิตก็ดีขึ้นเป็นพันล้านเท่าเลยนั่นก็คือคลิปเบล่าน้ำนะครับผมหรือที่หลายๆคนเรียกว่าจุ๊บเหม่งนั่นเองตัวนี้ก็ปั้นมาจนถึง awake 11แล้วครับผมถ้าได้มากกว่านี้ก็จะดีแต่ว่าในพรปรารถนาผมใส่มันไว้แล้วแหละนะครับผมส่วน skill เนี่ยปั้นมา1ระดับแล้วครับลงโจมตีกายภาพไป3ครั้งแม่งไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับแล้วก็กิจกรรมตอนนี้ก็แจกพัดน้ำก็เรียกได้ว่าสุดๆเลยอัปเดตหอคอยกันนิดนึงนะครับผม200ด่านนะครับปกติแล้วก็ด่านยากอยู่191อ่ะงั้นก็หลังจากอัปเดตทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มาที่แท่นบูชากันเลยเหลือเวลาอีก2วันก่อนแวมน้ำจะไปนะครับหลากหลายคนบอกให้ดองไว้นะครับเขาบอกว่าอีเวนต์หน้าเว้ย จะมีการเปิดยิ่งเปิดเยอะยิ่งได้ scroll กลับมาเยอะ ตอนนี้ผมจะขออนุญาตไม่เปิดแสงมืดกับ 5 ดาวนะ เดี๋ยวผมมีคอนเทนต์ที่มันมากๆในการทำแสงมืดกับ 5 ดาว เพราะฉะนั้นอุบไว้ก่อนนะครับวันนี้เรามาเปิดแวมก่อน ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากร้าน CoinKub ไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านใหม่ของเราเองนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยไปพร้อมแล้วก็โลแรกกันไปเลยตึ้ม อย่าบอกนะว่า โอเค2ครับ ไอแบบยาวๆ เงียบกลิบกลิบเอ้ยแต่ผมเปิดทีละหนึ่งได้นะเพราะว่าผมไปได้ scroll มาจากในหอห้องลับนะเดี๋ยวเราเก็บอันนี้ไว้มันจะดูทำคลิปง่ายไงเปิดทีละหนึ่งบ้าง โอเค เมื่อก่อนตอนเปิดสกายลีน่าก็เปิดทีละหนึ่งแบบนี้แหละ กอไฟ แต่นี้เหมือนจะลุ้นผ่ามันจะต้องดูนานกว่า ฮาปี้ เฮ้ย พีทไฟครับ แวมลมผมก็อยากได้อยู่นะแต่ไม่รู้ meta มันจะเปลี่ยนเร็วไหมกิมมืดเอ้ยกิมมืดไปกิมน้ำ มัมมี่ แฮปปี้ แฟรงเกนสไตน์ เยติ ฮาปี้ครับผม หมีนักรบ ฟิกซี่ เกาะผีสิงเน้นเด็บ กาลูดา เต็มแล้วสกิลกาลูดาเกาะผีสิงจะหมดละ ธาตุน้ำโกเลม ธาตุ กาลูด้าและสุดท้ายเป็น โอเคจบหมดแล้วครับ <laughs> ตอนนี้เปิดไปทั้งหมดนะครับผม50กว่าครั้งแล้วโลที่53ผ่านไปยังเงียบอยู่นะครับผมซ้ำเติมกันไปต่อเลย ยังไงยังไงเฮ้ยมาแล้ว ไอ้ดีกูแม่งเอ้ยดีกูได้รับการดูแลแล้วกอ เฮ้ย ไวไปปะคลิปนี้ เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องการันตี แวมน้ำออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค เหลืออีก190ว่ะ moment ดีๆแบบนี้มันก็มี moment ดีๆมันก็มีคลิปนี้มันสั้นไปหรือเปล่าอยากพาไปลง arena จังขอญาตปลุกขั้น15แบบตึงๆเลย98744ปลุกพลังขั้นสูงสุดแล้ววิวัฒนาการขั้นสูงสุดแล้ว skill ขั้นสูงสุดแล้วเลเวลขั้นสูงสุดแล้ว เหลือแค่คัด rune ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมรีวิวตัวแรกนะครับผมจากการ บากบั่นในการปั้นตัวต่อไปก็จะเป็นคิเมล่าน้ำนะผมขออีกสัก2 roll เพื่อแบบเฮฮาปาจิงโกะเผื่อมันจะมาไหนๆดวงมันก็เริ่มแบบกลับคืนมาแล้วนะครับผมขอเปิดสักสองครั้งพอนะสนองนี้ตัวเองไป ตึ้ม ไม่ผ่า อีกครั้งครับ ตึม เฮ้ยไม่ผ่า โอเค ฝาก4ดาวสักใบ ไปครับ เฮ้ย โอ้ผ่า4โอเคครับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับจริงๆอยากจะพาไปลง arena ด้วยแต่ arena เพิ่ง re-rank เรียกได้ว่าตอนนี้รุ่นใหญ่เขาเดินกันอยู่ผมลงไปนี่อาจจะโดนแบบหักคอได้ รุ่นใหญ่เขาเดินกันอยู่อะดิ หรือว่าจะดูแบบนี้ล่ะไปผมเอาแวมลงไป ลุยพวกแมทพวกนี้ให้ดูหน่อยดีกว่า300,000 จน 300,000 อินุมืดนะครับผมไปกดต่อสู้ครับ คลิปนี้นะครับผมได้พามาดู arena บ้าง เฮ้ยหมาล่ามันก่อนสวยยิงดูแวมยิงปักปักปักเป็นไงล่ะไอ้สัตว์เลือดมืดน้อง แวมยิงทีเลือดมืด เลือดมืดโหนี่มันเกาะอยู่เดี๋ยวเล็งไอพีทไว้ดูนะดูนะดูนะดูพีทดีๆรอเกาะท้องหมดดูแก๊กแก๊กปักปักปักโอ้โหแก๊กแก๊กปักปักปักโอ้โห เรียกได้ว่าหน้าชาเดี๋ยวผมสั่งแวนเข้ามาชิดเลยดอกนี้ฟัน ชัว ไล่ล่าเป็นไง เรียกได้ว่าตึงๆควรค่าแก่การปั้นเอาล่ะครับผมมาแวนเจอแวนนะครับผมแล้วก็อาร์คน้ำ พร้อมกับจินไฟ น่าสนใจเพราะฉะนั้นแล้วก็ลุยโลด มาจินไฟล่ามันก่อนเลย บัวบัวบัวอยู่ยิงปืนแก๊กแก๊กปักปักปักดับสวย เฮ้ยแวมมันแวมมัน แวมมัน ขึ้นกระลำลื่นลำกล้องขึ้นลำกล้องสวย ดูเลือดดีๆดูเลือดดูตัวแวมผมนะสั่งถอยหลังแล้วยิง ปักปักปักโอ้โห นี่แทงนะเนี่ยยิงละลายอะน้อง เปลี่ยนเป็นรถ damage เลยเอ้ยรถเกาะ ตายแก๊กแก๊กปักปักปัก มาครับผมอันนี้เป็นทีมโถมนะผมบอกเลยว่าแวมมันแพ้ประมาณนี้นะครับอันนี้ลุยหลังนี่ skill มูแล้วก็กดแทงให้นะครับถ้าว่าแวมผมฆ่าเจ้าเหมียวไม่ทันเนี่ยซวยเลยผมอยากปั้นออเบียผมมากออเบียผมยังอ่อนแบบยังอ่อนเกินอะ แต่มันต้องไปฟาร์มแต้มเงาอะบุกมาแล้ว ดูบุกมาแล้วกดตัว Q ฟับฟันไปวิ่งหนีตามไปล่าตายสวย กินไฟมันมีเกาะอยู่ใจเย็นที่ไม่ล่าเอาหน่อย เกาะทองอยู่ skill 1 skill 2 skill 3แล้วก็เล็งยิงแกกแกกตึกตึกตึกโอ้โหดับ สวยมากเข้าไปฟันเลยปิดฉากชัว เป็นยังไง เรียกได้ว่าตึงตึง โอเคครับผมก็คงจะประมาณนี้นะครับผมตอนแรกว่าจะทำคลิปรีวิวแวมแยกแต่เดี๋ยวไว้คัด rune เสร็จก่อนดีกว่าเนาะแบบว่าแบบ OP เลยเป็นสายที่ผมคิดว่าผมชอบเลยนะครับผมแล้วก็จำคลิปแรกที่ผมมารีน่าได้ไหมคลิปนั้นนะครับไม่มีตัวแท้งแล้วก็ไม่เข้าใจตำแหน่งเลยนะครับเข้าใจได้ว่ามันคลิปมาเลยออกมาเป็นประมาณนั้นเนาะแต่ว่าพอผมปั้นคิเมล่ามาแล้วแวมได้ยิงแล้วแล้วเราเป็นตัว damage อีกหนึ่งตัวนะหาตัวเสริมให้กลมกล่อมนี่ผมว่าเล่นสนุกมากเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับถ้าคุณชื่นชอบก็อย่าลืมแชร์กับเพื่อนของคุณดูด้วยนะครับผมเทคนิคดีๆอะไรแล้วก็ถ้าว่าดูแล้วยิ้มดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กับเราด้วยแค่นี้ก็สนับสนุนเราได้เต็มที่แล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ